สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจะมาลุ้นลาวพัฒนาของวันที่ 10 เนาะจ้ะเนาะ แม่มิลาหยุดไปหลายวัน ได้ส่งทางไลน์ให้พี่น้อง ของวันจันทร์ที่ 6 เนาะจ้ะเนาะ เข้าบนและล่าง เข้า 46 เข้า 09 บน เข้าบน ล่าง เข้าล่าง เมื่อวันจันทร์ที่ 6 เนาะจ้ะเนาะ ของวันที่ 8 บ่เข้า ของวันที่ 9 วันที่ 10 เนาะจ้ะเนาะ วันที่ 10 วันศุกร์จ้ะ เอามาลุ้นเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เข้าแต่วันจันทร์ละสะออนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองได้บนและล่าง ล่าง 46 บน 09 ว่าซั่น ได้เต็มๆ เนาะจ้ะเนาะ ของวันจันทร์ วันที่ 6 ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ได้ส่งไปทางไลน์ พี่น้องขอมาก็ได้ส่งให้ ก็จะได้กินขนม 46 กับ 09 เต็มๆ แต่ว่าวันที่ 8 บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ วันที่ 10 ของมื้อนี้วันศุกร์จะลุ้นเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ สูตรคำนวณบนจะหลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 3 ได้ 7 ได้ 8 หลักหน่วยได้ 7 ได้ 8 ได้ 9 ว่าซั่น จับคู่จ้ะ จับคู่ เป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะ บางทีก็เข้า บางทีก็หลุดไปละจ้ะ แม่นว่าจับ 37 78 87 ตัวเดียวกันพี่น้อง เอา 89 เนาะจ้ะเนาะ 89 เอาวิ่งรูดบนล่างจ้ะ จับไว้สามคู่เลยพี่น้องเด้อ วิ่งรูดบนล่าง อยู่ที่ 3 ตรงนี้ ชนกันอยู่แบบนี้ พี่น้องขอมาทางไลน์ก็ได้ส่งเด้อจ้ะเด้อ แม่นลายาก กดกระดิ่งไว้โลดจ้ะพี่น้อง มื้อใดลงช้าก็ได้ชมก่อนหมู่ เพราะว่าลาวสตาร์และลาวพัฒนาหรือว่าฮานอยแม่นลาจะลงให้จ้ะ มื้อใดบ่ยากก็จะลงให้ ที่แรกเว้าในคลิปวันที่ 5 ว่าจะหยุดไปจัก 10 มื้อเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องขอมาก็ได้ลงให้คือเก่าพี่น้อง สูตรคำนวณล่างจะหลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 3 ได้ 7 ได้ 1 หลักหน่วย 2 3 4 ว่าซั่น 32 ตรงนี้ 33 สิมาบ่พี่น้อง 73 จัดไว้สามคู่เด้อจ้ะเด้อ วิ่งรูดที่ 3 3 กับ 8 8 อยู่หลัก 10 8 อยู่หลักหน่วย 3 หลัก 10 3 หลักหน่วย จัดไปวิ่งรูดที่ 3 กับ 8 เป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะ บางทีก็หลุดไป บางทีเข้าบนเข้าล่าง แต่สะออนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่สะออน 46 ล่าง 09 บนไปนะ พี่น้องมีสูตรของตัวเองก็จัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ฮานอยคือกัน ปังๆ เนาะพี่น้อง ได้ส่งทางอัน ขอมาละจ้ะ บ่ขอมาก็เกรงใจที่สิส่งให้ เอาประมาณนี้จ้า ลุ้นกันเบิ่ง 2 ทุ่มครึ่งของลาวพัฒนาเนาะจ้ะเนาะ ลาวสตาร์จะพยายามมาลงให้ทุกวันเนาะจ้ะเด้อ แต่ว่ายากก็สิหลีกมาให้แต่ละ 2-3 นาทีเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนี้จ้า เฮงปังๆ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า